เอาละฮะกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะฮะยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม One Punch Man The Strongest Get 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 นะครับผมวันนี้เนี่ยตามคำขออีกแล้วครับหลังจาก EP ที่แล้วนะครับที่เน้นตัวที่อึดไปแล้ว EP นี้เนี่ยเรามาเน้นตัวสายเจาะหลังกันบ้างดีกว่าสายเจาะหลังสายตีหลังนะครับตัวไหนที่ว่าเหนียวเหนียวตัวไหนที่ว่าตีแรงๆเนี่ยเดี๋ยวมาดูกันนะฮะว่าระหว่างยุง SSR ร่าง2นะครับกับโซนิก SSR ร่าง2เนี่ยตัวไหนเจาะหลังตีแถวหลังดีกว่ากันนะฮะวันนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะเอามาวัดกันตรงๆเลยนะครับนี่ฮะยุงแดงนะครับ SSR ร่าง2นะครับกับโซนิก SSR ร่าง2เหมือนกันเดี๋ยวเราจะมาวัดกันแบบ skill ต่อ skill แล้วก็ status ต่อ status เลยนะครับว่าตัวไหนเนี่ยน่าปั้นมากกว่ากันเดี๋ยวเราจะมาเริ่มที่โซนิก SSR ร่าง2ก่อนดีกว่านะฮะโซนิกเนี่ย status พื้นฐานนะครับก็จะเป็นสายอุปกรณ์นะครับจุดเด่นคือโจมตีแถวหลังนะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า status เป็นยังไงบ้างนะครับ status เนี่ยโจมตีเนี่ยอยู่ที่406นะฮะป้องกันอยู่ที่103 HP อยู่ที่ 2,435 และความเร็วอยู่ที่120นะครับหูเรียกได้ว่าความเร็วเนี่ย top เซิร์ฟเลยก็ว่าได้นะครับเดี๋ยวต้องมาดูกันนะว่ายุง SSR เนี่ยจะไวกว่าหรือเปล่าเดี๋ยวรอดูฮะมาดูที่ตัวยุง SSR กันบ้างนะครับผมยุงร่าง2เนี่ยจะเป็นสายพลังนะครับจุดเด่นเนี่ยก็สายตีหลังจ่อหลังเหมือนกันแล้วก็มีไล่โจมตีด้วยนะฮะพลังโจมตีเนี่ยอยู่ที่394ป้องกันอยู่ที่100 HP อยู่ที่ 2,363 และความเร็วเนี่ยอยู่ที่100นะครับถ้าดูโดยภาพรวมเนี่ยยุงแดงเนี่ยรู้สึกว่าจะด้อยกว่าโซนิก SSR ทุกอย่างเลยนะครับในด้านของ status พื้นฐานนะฮะเนี่ยน้อยกว่าทุกอย่างเลยนะครับแล้วก็เรียกได้ว่าตรงนี้เนี่ยโซนิกค่อนข้างจะกินขาดเลยนะครับในสถานะพื้นฐานต่างๆที่ยังไม่ได้เริ่มปั้นนะครับเป็นตัวเริ่มต้นที่ให้มานะครับ status เนี่ยกินขาดมากๆแถมยังไวกว่ามากด้วยนะครับ120 บะส่วนของยุงเนี่ยมันอยู่ที่แค่100เท่านั้นนะครับก็เรียกได้ว่าจริงๆเนี่ยโซนิก SSR ร่าง2เนี่ยมันเป็นตัวที่ไวที่สุดในเกมตอนนั้นที่ผมทำรีวิวไปนะครับแต่ตอนนี้เนี่ยผมไม่แน่ใจว่ามีตัวไหนเนี่ยที่ขึ้นมาแทนความเร็วของ SSR ร่าง2หรือยังนะครับของโซนิกนะฮะตรงนี้เนี่ยสถานะพื้นฐานโซนิกได้ไป1คะแนนนะครับชนะไป1คะแนนส่วนมาดูที่รายละเอียดของ skill กันบ้างนะครับรายละเอียดของ skill เนี่ยมาเริ่มที่ฝั่งของโซนิกร่าง2ก่อนดีกว่า skill แรกนะครับหรือ skill ธรรมดาทั่วไปนะครับโซนิกเนี่ยเรียกได้ว่าธรรมดาสุดๆฮะโคตรธรรมดาเลยก็ว่าได้นะฮะ <laughs> เป็น SSR ร่าง2นะครับตัวใหม่ที่เข้ามาในเซิร์ฟเพียงไม่กี่ตัวนะครับที่เรียกได้ว่า skill มันจะธรรมดาได้ขนาดนี้ปกติเนี่ยมันต้องมีสถานะนู่นสถานะนี่ช่วยเหลือเพิ่มเติมแต่อันนี้ดูนะครับเป็นการโจมตีเป้าหมายรายเดี่ยว 120% นะครับและไม่มีอะไรต่อนะฮะเนี่ยหมดแค่นี้จริงๆฮะ <laughs> ไม่มีสถานะอะไรทั้งสิ้นเลยนะหมดแค่นี้จริงๆครับส่วน skill ulti นะครับ skill ulti ของโซนิกร่าง2เนี่ยจะเป็นการโจมตีศัตรูรายเดี่ยว 5 ครั้ง แถวหลัง 600% นะครับ damage เนี่ยเรียกได้ว่าแรงมากๆนะฮะอันนี้เนี่ยยิ่ง HP เยอะยิ่งแรงแต่จะไม่เกิน 600% ของพลังโจมตีนะครับอันนี้เนี่ยมันก็เพื่อกันเอาไว้ไม่ให้โซนิกร่าง2เนี่ยกันจนแรงจนเกินไปโกงจนเกินไปนะครับ แต่ที่เห็นเนี่ยมันก็แรงอยู่ดีนะเวลาตีลงศึกดวลอะไรพวกนี้เนี่ยผมเห็นดีโอ้โหทีเดียวนี่แทบจะตายได้เลยนะครับบางทีเนี่ย 90% เนี่ยคือโดนทีเดียวตายเลยแหละ เพราะพลังมันค่อนข้างแรงนะยิ่ง HP เยอะยิ่งแรงแล้วมัน 600% น่ะคิดดูแล้วกันว่ามันแรงขนาดไหนนะฮะความแรงเนี่ยส่วน passive นะฮะ passive ของโซนิกร่าง2เนี่ยจะเป็นการเมื่อเริ่มต่อสู้นะครับจะมี buff ความเร็วให้อีก 15% สงสัยกลัวไวไม่พอนะครับแถมเวลาโจมตีเนี่ยจะสร้างโล่ขึ้นมาอีกนะครับโอ้โห เรียกได้ว่า สถานะพื้นฐานนี่ก็ไวอยู่แล้วเพิ่มความไวเข้าไปอีกจะไวขนาดไหนนะครับกะแบบเอาทีเดียวอยู่เลยนะฮะ <laughs> แต่ว่าจุดเด่นมันเนี่ยถึงมันจะเป็นตัวที่บางนะครับแต่ว่ามันสามารถสร้างโล่ขึ้นมาได้อีกนะครับแถมยังไม่พอมันยังมี heal อีกนะครับใน skill ผมลืมพูดไปเมื่อกี้ ulti นะ ulti มันมี heal ด้วยนะครับเนี่ยนะครับจุดเด่นหน้าของโซนิกเนี่ยผมจะสรุปให้เลยละกันจุดเด่นของมันน่ะคือไวมากๆเจาะแถวหลังตีแรงมากมี heal และมีโล่นะครับโอ้โหค่อนข้างครบเลยนะครับเป็นตัวมันบางอ่ะแต่ว่าก็มี heal กับมีโล่มาป้องกันจุดด้อยของตรงนี้นะครับแล้วก็เป็นการที่ตีแรงมากๆเดี๋ยวเรามาดูทางฝั่งของยุงร่าง2กันบ้างดีกว่าว่าจะสามารถสู้โซนิกได้หรือเปล่านะในพวกของ skill พวกอะไรต่างๆนะฮะ skill ที่1เนี่ยของยุง SSR ร่าง2นะครับจะเป็นการโจมตีเป้าหมายรายเดี่ยว4ครั้งและทำ damage เพิ่มเติมอีก 60% นะฮะเกิดได้สูงสุด3ครั้งใน1รอบนะครับแค่ skill แรกเนี่ยก็ถือว่าแรงแล้วนะเดี๋ยวมาดู skill ที่2ครับ skill ulti นะครับ skill ulti เนี่ยทุกครั้งที่ใช้ ulti จะดูดเลือด 50% 2 ครั้งและทำการตีเดี่ยว 2 ครั้ง 500 พลังโจมตีนะครับอันนี้เนี่ยเป็นการเจาะแถวหลังนะครับใครที่ว่าอึดๆแรงๆนะครับเจอล้วงหลังของยุงเข้าไปเนี่ยมีหนาวเหมือนกันครับอยู่ยากนะฮะ <laughs> ส่วนเท่านั้นยังไม่พอนะครับส่วน passive นะครับถ้ามันยังเจาะหลังยังไม่พอนะครับ passive เนี่ยจะเป็นการลด damage 33% ที่ไม่ใช่ damage คีนะฮะ2รอบและถ้าเพื่อนของเราเนี่ยทำการโจมตีฝั่งตรงข้ามยุงเนี่ยจะไล่โจมตีอีกด้วยนะครับกับตัวที่ HP น้อยที่สุดนะฮะไล่โจมตีได้ถึง4รอบเลยนะโอ้โห เป็นอีกแค่ไม่กี่ตัวที่ไล่โจมตีได้เยอะขนาดนี้นะฮะแล้วก็ไล่โจมตีโดยที่แบบเงื่อนไขคือแทบจะครอบจักรวาลอยู่แล้วนะไม่ต้องขึ้นตรงกับใครเลยนะไม่ต้องขึ้นตรงกับสายไหนด้วยนะฮะเพราะว่าในทีมเราเนี่ยมันต้องโจมตีอยู่แล้วและลำพังเนี่ยตัวมันเองก็ตีแรงอยู่แล้วด้วยนะครับอันนี้เนี่ยก็ถือว่าค่อนข้างที่จะโอ้โห perfect ครับ perfect ทุกอย่างเลยนะสำหรับยุง SSR นะครับอ่ะสรุปนะครับของยุงเนี่ยก็จะเป็นเจาะหลังไล่โจมตีดูดเลือดนะครับเหมาะมากนะครับกับการลงศึกดวลปีศาจเพราะว่าตัวหนาเนี่ยมันค่อนข้างเยอะแล้วมียุงมาคอยไล่โจมตีตีหลายๆทีเนี่ยมันก็ทำให้พวกตัวหนาๆเนี่ยอยู่ยากขึ้นนะฮะมาสรุปกันครับ skill ต่อ skill เลยนะครับระหว่างโซนิก SSR ร่าง2นะครับกับยุงแดง SSR ร่าง2 skill ที่1เนี่ยยุงชนะนะฮะเพราะว่ามีการทำ damage เพิ่มเติมด้วยนะครับแต่ว่าในส่วนของโซนิกร่าง2เนี่ยมันไม่มีสถานะอะไรเพิ่มเลยนะครับมันมีแค่โจมตีเดี่ยวทั่วไปเลยแล้วก็ไม่มีอะไรเพิ่มเติมทั้งสิ้นนะครับก็ทำให้ตรงนี้เนี่ยยุงชนะไป1คะแนนส่วน skill ที่2นะครับอันนี้เนี่ยถือว่าสูสีนะแต่ว่าผมให้โซนิกละกันตรงที่ว่าโซนิกมันมี heal แต่ยุงเนี่ยก็มีดูดเลือดเหมือนกันนะครับแต่ว่าที่มันดีกว่านั้นคือโซนิกเนี่ยมันตีแรงกว่ามากๆนะครับถ้าเทียบเฉพาะในส่วนของ ulti นะครับโซนิกตีแรงมากจริงๆอันนี้เนี่ยโซนิกก็ได้ไป1คะแนนนะครับส่วน passive เนี่ยยุงชนะแน่นอนครับถึงแม้ว่าโซนิกเนี่ยจะไวกว่ามากนะครับแต่ว่ายุงเนี่ยมีไล่โจมตีทำให้ตีได้มากกว่าโซนิกถึง4ครั้งนะครับแล้วคิดดู4ครั้ง damage มันไม่ใช่น้อยๆนะครับถ้าตีกันแบบระดับ top เซิร์ฟนะพลังมันเยอะค่อนข้างเยอะกันอยู่แล้วครับมันสามารถทำให้การพลิกเกมหรือชนะได้เลยนะครับอย่างน้อยๆเนี่ยมันไม่ได้วัดที่ความไวอย่างเดียวมันวัดที่ตัวและองค์ประกอบหลายๆอย่างด้วยนะฮะก็ทำให้ฝั่งตรงข้ามที่โดนไล่โจมตีเนี่ยเสียหายค่อนข้างหนักกว่านะครับในส่วนของยุงแดง SSR ร่าง2นะเพราะฉะนั้นเนี่ยผมสรุปเลยละกันถ้าจะเลือกปั้นตัวใดตัวหนึ่งผมแนะนำให้ปั้นยุงแดงร่าง2ละกันนะประโยชน์มันค่อนข้างเยอะกว่าล้วงดีกว่าล้วงลึกกว่าและล้วงหลายรอบกว่านะฮะ <laughs> โอเคก็สำหรับใครที่ชอบนะฮะก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กันด้วยอยากให้ผมทำอะไรเพื่อนๆลองคอมเมนต์มาไว้ใต้ล่างคลิปนะฮะสำหรับวันนี้สวัสดีครับ